พ่อกล้วยมาแล้ว เอ้ย พ่อกล้วยมาแล้วมัน พ่อกล้วยมาแล้ว โอ้ย ดีใจหลาย ว่าแต่เห็นพ่อถือกล้วย พากันดีใจหลาย ดีใจหลาย ว่าแต่เห็นถือกล้วยฮ้องนำแตกสวดๆ แหละ มักคัก พ่อกล้วยมาให้กินแล้ว มักกล้วยคักจ้า ว่าแต่เห็นพ่อเขาถือกล้วยฮ้องนำแตกสวดๆ พ่อเขาคอยป้อนเทื่อละคำละคำ คอยป้อนเทื่อละหน่วยละหน่วย ควายอยู่นี่มักกล้วยทุกโตเลย ว่าแต่เห็นถือ ฮ้องง้อง้อง้อขอเลย เป็นนั่นผลไม้ที่ควายมัก บำรุงควายในโตเนาะจ้า อ้วนท้วนสมบูรณ์ กินหญ้าแล้วก็มีกล้วยให้กิน ว่าแต่เห็นถือกล้วย ฮ้องนำแตกวื่นๆ เลย มักทุกโตเลยกล้วยอะ ปันกันกินมื้อละน้อย มันทยอยสุก ป่ากล้วยป่าใหญ่อยู่ดอก ทยอยสุกก็ทยอยเอามาให้จ้า กินหญ้าพร้อม กินกล้วยพร้อม บำรุงควาย ควายก็สมบูรณ์ดีจ้า เบิ่งอันน้องชบาแก้วกับแม่หมอนทอง ชบาแก้ว โอ้ย แม่งามตานี่มักคักเด้ เดคอมาตัดผัว เดคอมาขอกินกล้วยนำพ่อผัว ได้กินแล้วเด้ ฝั่งนั้นก็ป้อนแล้วเด้ หัก หัก บ่ยอม อยากกินอีกผัว โอ้ย นี่แม่กล้วยหอม แม่กล้วยหอมท้องได้ 9 เดือน 10 เดือนแล้วค่ะ 9 เดือนแล้ว งามตากับ 9 เดือนคือกัน เดือนกุมภาก็คลอดแล้วจ้า ปลายเดือนมกรานี่ ต้นเดือนกุมภานี่ก็คลอดกันแล้ว ใกล้จะได้ลูกน้อยอีกแล้วจ้า เบิดแล้วพ่อ หมดแล้ว